กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Idealchannel นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปเปิดตัวแรกของบริษัทเรานะครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญผู้มีเกียรตินะครับ ผู้คร่ำหวอดในวงการ shipping และ Freight Forward มานานกว่า 31 ปีเลยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพี่อ้อยทัศนีของเรานั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ
อยากจะให้พี่อ้อยนะครับ แนะนำตัวกับทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าพี่อ้อยเป็นใคร 31 ปีมาเนี่ยครับผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่แบบยุคอนาล็อกเลยเนาะยันยุคดิจิตอลเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยน้แปลงไปมากอยากจะให้แนะนำท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
อืม โอ ได้เลยค่ะยินดีค่ะพี่อ้อยนะคะเขาเรียกกันว่าพี่อ้อยไอดิลก็คือพี่อ้อยในตำนานนั่นเองเพราะว่าเราอยู่กับที่นี่มา31ปีละตั้งแต่
อ๋อ ครับ
รากหญ้าทุกวันนี้ก็ยังเป็นรากหญ้าอยู่แต่สูงหน่อยนั่นเองนะคะค่ะ
<laughs> นั่นครับ
ธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มจากการเป็น shipping ก่อนชิปปิ้งคืออะไรน้องนัททราบหรือเปล่า
ครับ shipping คือถ้าผมเข้าใจคือการนำเข้าสินค้าทางเรือถูกไหมครับ
ส่วนหนึ่งค่ะ
อืมครับ
คำว่า shipping หมายความว่าการส่งสินค้าจากที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
ไปอีกที่หนึ่ง
อืมครับผม
ซึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกกันแบบ modern นิดนึงว่า logistics นะคะ
logistic
logistics ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ของที่ส่งจากแขนซ้าย
ครับ
เข้ามาหาแขนขวา
อืม
ระหว่างทางที่เดินทางตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
จากมือซ้ายถึงมือขวาเนี่ยเขาเรียกว่า logistics
เรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอยากได้สินค้าประเภทไหนเข้ามาสู่ในประเทศไทยเราก็จะต้องมีขั้นตอนและกระบวนการที่จะต้องทำให้ถูกต้องถูกไหมครับ
อืม ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อครับผม
ซึ่งกระบวนการ logistic เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดถืออันดับหนึ่งก็คือทุกขั้นตอนจะต้องถูกต้องตามกฎหมายของศุลกากรนะคะ
อืมครับ
บริษัทของเราเนี่ยก็คือมี
อืม
เขาเรียกว่าจรรยาบรรณในการที่ทำงานมาตลอด30กว่าปีเพราะของพี่เนี่ยเพิ่งเข้ามายุคหลังนี่เองก็คือ31แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ35-36ปีละเรายึดมั่นในจรรยาบรรณของความถูกต้อง
ครับผม
ทางกฎหมายของศุลกากรเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
อืมครับผมอยากจะให้แนะนำต่อนะครับว่าสาเหตุในวันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นผมหรือพี่อ้อยอยู่ตรงนี้นะครับ Channel ของเรามีจุดประสงค์อย่างไรนะครับที่จะแนะนำท่านผู้ชมครับผม
ค่ะจุดประสงค์แรกเลยก็คือเราจะเผยแพร่ความรู้ที่เรามีกับประสบการณ์ที่เรามี
อืม
ในการปกป้อง ให้กับทางผู้ชมผู้ฟังที่เราเรียกกันว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะในช่องนี้
อืมครับผม
หากใครสนใจเนี่ยก็สามารถใส่คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้ลิงก์นี้
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งนี่คือการเปิดตัวของเราเฉยๆ
ทุก อาครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเนื้อหาถัดไปนี่ก็จะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราคุยแบบชิวๆก่อนนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
ใช่
ถัดไปนะครับอยากจะให้ยกตัวอย่างนะครับกลุ่มลูกค้าที่เคยให้บริการเราไปให้บริการ
อ่า
service เขานะครับผม
โอเคในปัจจุบันนี้เราลูกค้าของเรามีหลากหลายมาก ตั้งแต่ ของที่รับประทานได้ จนถึงของที่รับประทานไม่ได้
อืม เรียกได้ว่าทั้งอุตสาหกรรมอาหารนะครับหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องจักร
เครื่องจักรหนักเลย
เรียกได้ว่าในไทยนี่ก็มีไม่กี่เจ้าเนาะที่ให้บริการเคลียร์
ไม่กี่เจ้าค่ะ หลักๆของเราก็คือ 1 ผลิตภัณฑ์น้ำตาล อันนี้คือเราก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าน้ำตาลกิจการเป็นอย่างไร
อืม อืม
สองกิจการคือผลิตกระดาษ ทั้งกระดาษขาวแล้วก็กระดาษน้ำตาล
อืม
นี่คือลูกค้ากลุ่มหลักของเรา
ครับ
นอกนั้นลูกค้าของเราอีกหลายๆกลุ่มก็อยู่ในหมวดนี้แหละค่ะ
แอบได้ยินมาว่ามีอุตสาหกรรมพลาสติกด้วยเหรอครับผม
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
เรียกว่าทางเราให้บริการครบสูตรครบวงจรเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคครับคำถามถัดมาครับผม พอจะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านได้ไหมครับว่าในแต่ละ31ปีมาเนี่ยมีคำถามใดบ้างที่ลูกค้าเนี่ย ติดต่อมาตลอดเลยพี่อ้อยครับของมีปัญหาพี่อ้อยของติดอย่างงู้นอย่างงี้ช่วยแนะนำให้ได้ไหมครับผม
อันดับแรกเลยที่พี่จะแนะนำก็คือว่าพี่ขอดูก่อนว่าสินค้าที่คุณเอาเข้ามาเนี่ยคืออะไร
อืม
นะคะ สมมุติว่าคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมซื้อไอ้เครื่องปรินเตอร์เข้ามาเนี่ย
ครับ
พี่ก็ขอดูนิดนึงว่าไอ้เครื่องปรินเตอร์ที่คุณว่าปรินเตอร์มันใช่ปรินเตอร์ที่เราพิมพ์กันธรรมดาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าปรินเตอร์ที่มีระบบ smart
อืม
ซึ่งพิกัดเขาเรียกว่าพิกัดทางศุลกากรหรือว่า HS code เนี่ย Harmonized Code เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะต่างกัน
ครับ
ซึ่งมีผลทำให้อัตราของภาษีนำเข้า
อืม
ต่างกัน
เรียกได้ว่าถ้า เรากรอกรหัสตัวนี้ไม่ถูกต้องหรือใดๆก็ตามภาษีนำเข้าของเราก็อาจจะมีการไม่ถูกต้องมีผลทันทีโอ
ถูก ก็จะมีผลทันที ถูกต้องใช่ค่ะใช่
้
ซึ่งเดิมบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าพรินเตอร์ของเราเนี่ยเป็น 0% แต่เมื่อดูที่เราดูไส้ในเขาใน
อืม
Detail Packing ของตัวพรินเตอร์ตัวนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่
อืม
0% ก็ได้นะคะ ซึ่งจุดเนี้ยที่พี่จะบอกใน
อืม
EP หน้า เพราะว่ามันจะมีผลกับ
ครับผม
ชื่อเสียงในอนาคตของผู้นำเข้าด้วย ซึ่ง Ideal เราจะยึดหลักมั่นตรงนี้เลยว่าทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้ลูกค้าผู้นำเข้าไม่มีปัญหากับศุลกากรในภายหลัง
ครับ
เราเรียกกันว่า problem free ค่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลยนะครับเรียกได้ว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ทั้งเกร็ดความรู้นะครับและองค์ประกอบนะครับในการนำเข้าส่งออก shipping นะครับผมอย่างถูกต้องนะครับใน EP ถัดๆไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราใน EP ถัดๆไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่าจะมีเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
นั่นเลยครับสำหรับวันนี้พวกเรา Ideal Channel นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ